ไม่ใช่ปีปีบ๊าบ๊าเออ
ครั บเห็ดตาบครับพี่น้องเห็ดตาบเห็ดตาบเห็นเห็ดตาบไหมครับ บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยังบ้านผมเอิ้นเห็ดตาบ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเมนูเดเจโซดาจะทำอะไรกินดีนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันมื้ออื่นนะครับ ขึ้นเรือนแล้วเสียงงัวก็ฮ้อง ก้อยเห็ดตาบพี่น้องก่อน ก้อยเห็ดตาบ เปิดมากับวัวหลานสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีวันบ่มีงาน ได้วัตถุดิบพิเศษมาครับพี่น้องมื้อนี้ ชวนพี่น้องมากิน ก้อยเห็ดตาบ ของหากินยากของพ่อยาม ครับก้อย หมดดอกเลย ดอกใหญ่ๆเลยนะครับก้อยเห็ดตาบ ได้มาเมื่อคืนครับห้าสิบบาทเวอร์ถาดนะฮะพอดีอ้ายอยู่บ้านเพิ่นไปหามา อ่ะพี่น้อง ก่อนลงมือ อี พี นี้นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ กับป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสยofficial นำเด้อครับมื้อนี้ชวนพี่น้องมากินก้อยเห็ดตาบแซ่บๆครับมามา โอ้ยบ่ได้กินง่ายๆเด้อของนี่ฮะข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับนะ พุ่นนะอ๋อ เห็ดตาบเห็ดตาบโอ้ เลิก เอาหมดดอกเลย บ่มีผักบ่มีเครื่องเคียงเลยครับเลย กินอย่างนี้เลย ดอกดอกใหญ่ๆคำใหญ่ๆ เป็นการพร้อม ยำบ่ขาด กินมาปีครับพี่น้อง เฮ็ดเพาะได้กินแล้วเด้ บ้านผมเอิ้นเฮ็ดตาบ บ้านพี่น้องเอิ้นเฮ็ดหยัง อืม หมูกับข้าวคำใหญ่ๆ เห็นอยู่บ่ครับ ตกเสือ <laughs> ก้อยตาบก้อยตาบ เห็ดธรรมชาติครับ ออกแถวบ้าน ลวกจ้ำแจ่วปลาแดกกระแซ่บไป นึ่ง นึ่งดีกว่า จะได้บ่ชืด นึ่งจ้ำแจ่วปลาแดก หมดแน่นอนครับหลาย แอมทั้งหลายอยากกินน้ำ หวานจี้จ้วย หลายคำแล้วนี่มีแต่ข้าวคำใหญ่ๆ อืม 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 เขาเป็นหินเขาเป็นหิน <coughs> แซ่บอ๋อดอกใหญ่ๆเลยคำเนี่ย <laughs> ยังบอกมีงานเลยครับมือ สองมืออ่ะ เมื่อวานก็ได้แต่ไปประชุม มากินอ้างพี่น้องเลยชื่อมันยามเช้าครับ รอเช็คงานครับฟังงานอยู่เผื่อแล้วออกไป เอาได้ไหนครับ อย่าลืมนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ซอยแซ่บเสย Official นำแนว ใกล้เป้าหมายแล้ว ส่วนพี่น้องกินแซ่บๆอีกคำนึงเนี่ย การ <laughs> กินไปกินมาก็แซ่บอยู่นะ อ่ะ พบพ้อใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง แล้วกลับมาพ้อกัน อี พี หน้านะครับ